เอาเหรอเขาไม่มี iPhone
สวัสดีครับนุกนิก
สวัสดีครับ
อายุ19แล้วดิ ดีใจไหมครับโตขึ้นมาอีก1 ปี
ไม่ดีใจ
ทำไมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออยากจะหยุดอายุไว้ที่18ต้องตายก่อนนะครับถ้าตายเนี่ยอายุอยู่เท่านี้แน่นอนแต่ถ้าไม่ตายก็ต้อง19 20ครูก็เคยอายุ10เอ้ยผมก็เคยอายุ18แต่มันหยุดไม่ได้จริงตอนนี้เบรกมันยังไม่หยุด มันก็จะไหลยาวไป ตอนวันเกิดของเราเพื่อนๆมีทะเลาะกันด้วย
โหกลัวมากเลยอ่ะ
กลัวเลยเหรอ
ก็
ตื่นเต้นไหมเครียดไหม
ไม่ใช่ เครียดเพราะว่านิวตี้ร้องไห้แบบหนูรู้สึกผิดจริงๆเจนนี่ก็ ด่าเราไปแล้วพี่ออฟก็เหมือนแบบเข้ามาเหมือนปกป้องน้องอ่ะน้องไม่ได้ผิดนะเนะอะไรอย่างงี้
อืม
วันนี้เป็นวันเกิดนุกนิกซึ่งหนูก็งงมันเกี่ยวกันตรงไหนแล้วเขาก็เถียงกันต่อไป
เออ เออ
ว่าพี่ออฟก็เข้ามาอีกแล้วอยู่ก็เตะขวดน้ำแล้วก็เดินออกไปพร้อมกันหนูก็งงเฮ้ยแล้วก็ทะเลาะกันพี่ออฟก็วิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบน
แล้วในระหว่างนั้นใครอยู่กับหนู
พี่ตอนนี้อยู่ข้างล่าง หนูอยู่กับกุญแจซอน
โอ้ย ก็คงจะปลอบกันให้กำลังใจกันเป็นอย่างดี
ตอนนั้นหนูช็อกอ่ะหนูก็เลยเดินเข้าไปหานิวตี้แล้วก่อนนิวตี้ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะเฮ้ยพี่เขาว่าไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือนึกว่าเป็นเรื่องจริงทุกอย่าง
แล้วมารู้ว่าเขาแกล้งตอนไหน
ร้องไห้แล้วอ่ะทะเลาะกันทำไมเหลือกันอยู่8 คนน่ะจะรักกันแล้วพูดกันดีๆกันหน่อยไม่ได้หรอ ก็อยู่นิวตี้ก็ถือเค้กมาอย่างเงี้ยเอ๊ะทำได้อย่างเงี้ย
แล้วพอเห็นเค้กปุ๊บมันคิดออกหมดเลยหรือเปล่าอุ๊ยเมื่อกี้รวมหัวกันอำเราคนเดียวนี่นา คิดออกเลยใช่ไหม อยากจะแก้แค้นบ้างไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวจัดให้ ในอนาคต อยาก
นะอันนี้รู้ได้
เอาคืนใครมากที่สุดใครแบบว่าสมบทสมบัติจนทำให้เราแบบ โมโหที่สุดมาหลอกฉัน
พี่ออฟก็คงคิดว่าในใจแล้วอยู่คนเดียว
พี่ออฟใช่ไหม
ชาญลงค์
โอเคงั้นเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราจะหาแมทแจ่มๆแล้วเรามาแกล้งพี่ออฟล้างแค้นคืนกัน
ล้อเล่นหนูไม่เอาชาญลงค์หรอกหนูอยากได้กุญแจซอน
<laughs> อยากแกล้งอยากเอาคืนกับกุญแจซอน
นี่ร้องไห้
ดูนะ
ไม่ก็
ทำไมอ่ะเขาค่อยปลอบนี่เอ้ยผมก็เห็นผมดูเขาก็น้ำตาไหลไปด้วยแล้วแบบ
เขาเหลือกัน เป็นอะไรที่เนียนที่สุดอะ
หนูขอสารภาพค่ะจริงแล้ว
เขาสัมภาษณ์กันอยู่
หนูไม่มีที่
มาสารภาพอะไรเราเขาคุยกันอยู่สองคน
อยากพูดอ่ะ
อ๋อถ้าอยากเอาคืนอยากเอาคืนกุญแจซอนใช่ไหม
ไม่ใช่อะคือแบบหนูตลกเขาอะคือคนอื่นเขาก็วุ่นวายข้างนอกตัวเจนนี่ก็ด่าด่าด่าพี่เอาก็เถียงอะไรอย่างเงี้ยพี่แม็กก็อยู่นิ่งพี่ทีก็
แล้วกุญแจซอนทำไง
คุณแจซอนไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ
ร้อ้งไห้ด้วยกันหนูก็งง
ย ยิ่งทำให้เชื่อหนักเข้าไปอีก เห็นไหม คนเราบางทีหน้าตาซื่อๆไว้ใจไม่ได้
หนูว่าอยากคืนมา
ไว้ใจไม่ได้ดูภายนอกกันไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้
เพราะแบบหนูแบบเอ้ยอะไรอะร้องไห้แล้วมีแบบตาแดงด้วยนะเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วก็เลย
อันเนี้ยก็เป็นช่วงสอบ midterm ไง เขาก็เลยโชว์ acting ให้ครู acting ดูทางบ้านว่าแบบเฮ้ยนี่เขาแสดงกันได้
ขอบคุณค่ะ หนูว่าสอบผ่านทุกคนอะ
เขาคิดเรื่องกันได้เขาเล่นแล้วอินโอ้โหนิวตี้นี่ร้องไห้แบบโอ้โห
แบบนอนอยู่แล้วก็ <coughs> อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยเพื่อนเราเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วถามจริง
ร้องไห้แบบน้ำตาไหลลงมาหมดเลย
ในระหว่างนั้นน่ะมีใครที่แบบทำให้เราสงสัยไหมว่าแบบเฮ้ยมันหลุดหัวเราะหรือว่าเฮ้ยมันแกล้งเปล่าเนี่ยมีไหมมีใครมีพิรุธให้จับไหม
หนูไม่ได้สนใจตรงนั้นหนูเห็นนิวตี้ร้องไห้หนูก็ไปแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมเป็นอะไรกันเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อืม
ไม่รู้เรื่องเลยสักอย่างคือเข้าไปปลอบเพื่อนแล้วก็ไม่รู้มันคือไม่รู้แล้วแบบทำไมอะเกิดอะไรขึ้นแล้วอยู่ก็เถียงกันแล้วก็งงอะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นรักกันดีๆเถอะอะไรอย่างเงี้ยเขาโห
อืม
อยากจะ
ก็เป็นวันเกิดน่าจะเป็นวันเกิดตอนอายุ19ที่แบบ อยู่ในความทรงจำต่อไปเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
หลายๆคนหลายๆ AF หลายๆรุ่นก็ไม่มีใครที่มีโอกาสได้ฉลองวันเกิดในบ้านทั้งที่มีวันเกิดอยู่ในช่วงแบบในรายการ3เดือนนี้ด้วยก็ขอแสดงความยินดีกับนุกนิกแล้วก็ Happy Birthday นะครับขอให้เป็นปีที่ ดีที่จะทำเป็นเหมือนบันไดให้หนูก้าวไปสู่ปีที่ดีๆต่อไปในการที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ด้วย ขอให้มีความสุขครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอเชิญ
ตอนนี้ขออย่างเดียว
นุกนิก
ชาลีหลีแอร์หน่อยได้ไหม
V9 ครับเชิญครับ
เปล่า จังหวะ
สมาธิแล้วสมาธิแล้ว
ขอใหม่ หนูเครียด
อย่าให้ไมค์พังสมาธิแล้วไม่คิดถึงเรื่องอื่นแล้ว
แต่หลายครั้งที่เกิดคำถาม ว่าตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือเปล่า เมื่อคนถามเรื่องราวระหว่างเรา ได้แต่ตอบไปว่าดี แต่ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดูผูกพันที่คนนอกมองกันว่าดี ชื่นชมกันอย่างนี้แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถามเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามันนานหรือคบฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครึ่งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง บ่อยครั้งนะฉันก็ยังเหงา ต่อให้เรานั้นยังจับมือเหมือนเก่า ยิ่งนานยิ่งเหมือนคุยกันไม่ได้ยาว เธอก็เบื่อที่จะฟัง แต่ลึกๆมันก็มีน้อยใจ และฉันนั้นไม่เข้าใจ กับคำว่ารักที่กัน รักนั้นคืออะไร เหตุใดภายในใจยังอ้างว้างเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามันนานหรือคบฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครึ่งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกใ
ให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง
ต่อไป V ดูรูปปากก็ดูไม่ออก
ดูไม่ออก
2ครับ
เขาอ่ะก็ ตรงจังหวะใช่ไหม
สวัสดีครับออฟ